สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Yamaha XSR 155 นะครับ ว่าก่อนที่จะครบ 1,000 โลนี่ผมได้ทำอะไรมาบ้างแล้วครับ เรามาชมชิ้นแรกกันเลยนะครับ เนี่ยครับตัวชิวหน้า ชิวหน้านี้ผมได้มาจาก Lazada นะครับ แล้วก็มาชิ้นที่2เลยครับไล่ตามที่ผมซื้อมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับผมกันรอยนะครับ แล้วก็มาส่วนชิ้นที่3นี่น่าจะเป็นตัวกระจกครับผม ตัวกระจกนี้ผมสั่งมาจากเพจหนึ่งในเฟซนะครับ ซึ่งเป็นกระจกทรงกลมครับผม แต่ว่าผมได้ให้ช่างติดตั้งให้ แต่ว่าดูเหมือนว่า ตรงนี้มันจะติดกับตัวปั๊มเบรกตรงนี้ครับ ผมก็เลยให้ช่างใส่แหวนให้ตรงนี้ เพื่อที่จะให้มันสามารถหมุนได้ปรับได้ครับ แล้วก็มาชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็น่าจะเป็น ตัวนี้ครับผม ท่อนะครับรอๆเลยครับตัวนี้ รับรองว่าลั่นแน่นอนครับ ซึ่งทำไมผมถึงเปลี่ยนท่อนะครับ จริงๆผมไม่ได้ชอบเสียงดังนะครับ แต่ว่าผม เสียดายท่อเก่าพอดี ผมล้างไปแล้วมันชอบสีท่อมันตรงนี้ครับมันจะลอกออก จนเป็นสีสนิมอะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าเสียดาย ผมก็เลยมาตัดสินใจซื้อท่อดีกว่า
อันนี้เป็นท่อเมกาโฟนคอฟูนะครับ
ปลาย เป็นปลายมีเนียมครับผม รับรองว่าลั่นแน่นอนครับ อันนั้นนี้ผมไม่ได้ใส่แคทลดเสียงนะครับ ก็คือตอนนี้ผมอยู่ล่างหอ แต่ว่าผมสตาร์ทให้ฟังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้า อยากฟังยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวผมจะ สตาร์ทให้ฟังตอนที่ไม่มีคนสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับผมหล่อๆเลยครับ แค่นี้ก็หล่อแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ จริงๆก็อยากทำมากกว่านี้ครับ แต่ว่างบมันไม่พอจริงๆ
ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ ก่อนครบ 1,000 โลของผม ขอบคุณครับ